กฎแปลกๆในหมู่บ้านที่ผมกำลังจะซื้อ สวัสดีครับ มาดูตัวอย่างบ้านครับ ผมเปิดกระจกรถก่อนเอ่ยปากทักทาย ชายที่นั่งหลับอยู่ในป้อมท่ามกลางบรรยากาศของตอนบ่ายแก่ๆ รปภ.คนนี้กำลังฝันหวานเลยทีเดียว อุ้ย อ้าว คุณผู้ชายมาดูบ้านเหรอครับ เขาสะดุ้งตกใจก่อนจะหันมาเห็นผม เขาคงนึกว่าผมเป็นหัวหน้าที่มาดุแหละ ใช่ครับ เซลแจ้งไว้ว่าบ้านที่ผมจะมาดู เอ่อ รู้สึกจะอยู่ซอยที่ สิบสาม ครับ พลางคิดในใจว่าเลขที่ซอยดูอัปมงคลอยู่ไม่น้อยเลยนะ แต่ทำไงได้ล่ะ บ้านในซอยนั้นราคาถูกเอามากๆเลย จนผมเองก็อดสงสัยไม่ได้ ซอย สิบสาม ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า สีหน้าของเขาในตอนที่เอ่ยถึงซอยที่ สิบสาม นั้น ดูมีสีหน้าที่กังวลอย่างบอกไม่ถูก โอเคครับ ขับเข้าไปด้านในจะเจอวงเวียน ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ จุดสังเกตคือปากทางเข้าซอยจะมีศาลเจ้าอยู่ แต่ผมรบกวนคุณผู้ชายอ่านนี่ก่อนนะครับ เขาพูดขณะที่เดินออกมาจากป้อมยาม พลางหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งมายื่นให้กับผม ก่อนที่จะทิ้งท้ายไว้ว่า คุณผู้ชายครับ กะของผมใกล้จะหมดแล้ว ถ้าตอนขับรถกลับออกมาอาจจะเจอรปภ.คนอื่นที่ไม่ใช่ผม ก็อย่าแสดงอาการตกใจนะครับ เขาพูดพลางเดินกลับไปป้อม เพื่อเปิดไม้กั้นให้ผม หลังจากที่ขับรถเข้ามา ผมสังเกตว่าหมู่บ้านนี้ก็เหมือนหมู่บ้านทั่วไป แต่ค่อนข้างที่จะเงียบอยู่พอสมควร ทั้งๆที่เป็นวันหยุดแท้ๆ ขับมาสักพักหนึ่งก็พบกับศาลเจ้าตั้งอยู่พร้อมถาดอาหารคาวหวาน ดูเหมือนว่าผมจะมาถึงซอยที่ สิบสาม แล้วล่ะนะ ผมนึกถึงสิ่งที่รปภ.คนนั้นบอกพลางจอดรถก่อนจะหยิบกระดาษแผ่นนั้นออกมาดูกฎในการอยู่อาศัยหมู่บ้านจุดๆๆเรียนสมาชิกของหมู่บ้านที่เคารพรักทุกท่าน ถ้าคุณอ่านกระดาษแผ่นนี้อยู่ ทางเราก็ขอแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้ง ที่คุณจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกของหมู่บ้านเรา อย่างไรก็ตาม เพื่อให้สมาชิกทุกๆท่านสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ทางเรามีการกำหนดข้อห้ามและข้อควรระวัง พร้อมกฎระเบียบนี้ขึ้นมา ขอให้ทุกท่านอ่านให้เข้าใจและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ข้อที่หนึ่งเราขอแนะนำให้ผูกมิตรกับลุงแจ่มเข้าไว้ เขาคือรปภ.กะดึกของหมู่บ้านเรา ถ้ามีปัญหาอะไรกับเพื่อนบ้าน เขาสามารถเคลียร์ให้คุณได้ อย่างไรก็ตาม ถึงภายนอกจะดูเป็นลุงวัยใกล้เกษียณ แต่เขาก็ยังเป็นสมาชิกคนหนึ่งในหมู่บ้านของเราอยู่ดี ทุกครั้งที่คุณติดต่อกับเขา เราขอแนะนำให้เตรียมเนื้อสดประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม คุณไม่รู้หรอกว่าลุงเขาจะหิวขึ้นมาเมื่อไหร่ และมองว่าคุณเป็นอาหาร ข้อที่สอง รถรับส่งภายในหมู่บ้านจะมีให้บริการที่หน้าหมู่บ้านเป็นเที่ยวสุดท้ายในเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งและจะหยุดวิ่งเมื่อถึงเวลาสามทุ่มตรงถ้าคุณกลับมาไม่ทันแล้วล่ะก็อย่าเดินเข้าไปในหมู่บ้านด้วยตัวคนเดียวเด็ดขาดให้คุณสังเกตว่าใครที่อยู่ในป้อมยามหน้าหมู่บ้านจะมีลักษณะดังนี้ลุงแจ่มมักจะสวมปลอกแขนสีแดงไว้ที่ต้นแขนด้านขวาเสมอถ้าหากคุณเห็นปลอกแขนสีแดงนั้นแล้วล่ะก็แจ้งปัญหาของคุณกับลุงแจ่มอย่างสุภาพเขาจะพาคุณขึ้นรถรับส่งถึงแม้ว่าเราจะบอกว่ารถรับส่งจะมีถึงแค่เวลาสองทุ่มครึ่งก็ตามแต่รถเที่ยวหลังจากสามทุ่มตรงนั้นเป็นต้นไปจะเป็นเที่ยวพิเศษลุงแจมจะมอบผ้าปิดตาให้กับคุณสวมมันไว้ก่อนที่คุณจะขึ้นไปนั่งบนรถคันนั้นเลือกที่นั่งตรงไหนก็ได้ภายในรถเพราะในตอนนี้ที่นั่งจะว่างอยู่ทุกที่แต่ทันทีที่รถเริ่มออกตัวคุณจะรู้สึกทันทีว่ามีผู้โดยสารคนอื่นอยู่ในรถด้วยเราขอให้คุณสวมที่ปิดตาไว้ตลอดเวลาที่นั่งในรถคันนั้นไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรหรือได้กลิ่นอะไรจากผู้โดยสารท่านอื่นๆอย่าได้คิดจะถอดผ้าปิดตานั้นออกมาเด็ดขาดถ้าถึงบ้านของคุณแล้วคนขับจะจอดรถก่อนบีบแตรเป็นสัญญาณให้คุณสี่ครั้งไม่ขาดไม่เกินถ้าเขาบีบแตรในจำนวนครั้งที่น้อยหรือมากกว่าคุณห้ามลงจากรถเด็ดขาดนั่นไม่ใช่สถานการณ์ที่คุณควรจะลงถ้ากลับขึ้นมาบนรถไม่ทันคุณจะถูกทิ้งไว้ที่นั่นตลอดกาลแต่ถ้าหากคุณมั่นใจว่าคนขับบีบแตรครบสี่ครั้งแล้วแล้วก็ให้คุณลงจากรถทั้งๆที่สวมผ้าปิดตาอยู่พอคุณลงจากรถแล้วให้คุณถอดผ้าปิดตาออกได้เดินเข้าไปในบ้านแล้วอย่าหันหลังกลับไปมองพอเช้าแล้วอย่าลืมเผาผ้าปิดตานั้นด้วยเว้นแต่ว่าคุณอยากกลับมาใช้บริการรถเที่ยวพิเศษนั้นอีกครั้งปลอถ้าคุณไม่เห็นปลอกแขนหรือปลอกแขนไม่ใช่สีแดงแล้วล่ะก็นั่นไม่ใช่ลุงแจมหันหลังกลับอย่าติดต่อหรือพูดคุยใดๆกับยามคนนั้นแม้ว่าเขาจะเสนอตัวให้ความช่วยเหลือใดๆก็ตามเราขอแนะนำว่าคืนนี้ไปนอนโรงแรมสักแห่งแล้วค่อยมาเบิกเงินค่าโรงแรมกับสำนักงานเราก็ได้เชื่อเถอะที่ที่เขาจะพาคุณไปส่งนั้นไม่ใช่บ้านของคุณหรอกกฎข้อที่สามลานออกกำลังกายของหมู่บ้านนั้นคุณสามารถเข้าไปใช้งานได้ตลอดเวลาแต่ในช่วงเวลาตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปมีโอกาสที่คุณจะได้ไปเห็นเงาลางๆของผู้หญิงคนหนึ่งทำท่าที่ประหลาดประหลาดดูบิดเบี้ยวอยู่ทางหางตาของคุณถ้าคุณรู้สึกว่าเห็นอะไรแบบนั้นแล้วล่ะก็หยุดทำกิจกรรมแล้วค่อยๆถอยออกห่างจากเธอช้าๆจนกว่าจะพ้นบริเวณลานออกกำลังกายระหว่างนี้ก็ระวังอย่าให้เธอหายไปจากหางตาของคุณเด็ดขาดเพราะถ้าคุณเผลอทำให้เธอหลุดจากระยะหางตาของคุณเมื่อไหร่เธอ จะเข้าใกล้คุณมากขึ้นเรื่อยๆจนรู้สึกตัวอีกทีเธอก็อาจจะมายืนอยู่ตรงหน้าคุณแล้วก็ได้และอย่าหันหลังวิ่งเด็ดขาดคุณหนีเธอไม่พ้นหรอกอย่าหันไปมองเธอตรงๆภาพนั้นจะติดตาคุณไปตลอดชีวิตคนล่าสุดที่มองเธอตรงๆนั้นในเช้าวันต่อมาเราพบว่าเขานอนจมกองเลือดอยู่ในลานออกกำลังกายเพ้ออย่างไร้สติในขณะที่มือก็ถูลูกตาที่ถูกควักออกมาด้วยกฎข้อที่สี่สำหรับผู้อาศัยอยู่ในซอยสิบสามโดยเฉพาะในทุกวันเสาร์เวลาไม่เกินหกโมงเย็นคุณจะต้องนำอาหารคาวหวานมาถวายที่ศาลเจ้าหน้าซอยสิบสามนี้โดยการจุดธูปหนึ่งดอกปักลงบนอาหารแล้วหันหลังเดินออกมาไม่ว่าคุณจะได้ยินเสียงกินอาหารมูมมามแค่ไหนก็ตามอย่าหันกลับมาดูสิ่งที่อยู่ในศาลนั้นไม่ชอบให้คนเห็นเวลากินอาหารหรอกนะและถ้าหากคุณลืมนำอาหารมาถวายในอาทิตย์นั้นแล้วล่ะก็เจ้าสิ่งนั้นจะออกมาจากศาลและมาหาคุณถึงในบ้านเลยทีเดียวสังเกตได้จากเวลาที่ไฟในบ้านของคุณดับทั้งหมดนั้นรวมไปถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยหลังจากนี้หลอดไฟในบ้านของคุณก็จะกลับมาติดอีกครั้งแสงไฟจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงอุณหภูมิในบ้านของคุณก็จะเย็นลงจนคุณหายใจออกมาเป็นไอนั่นหมายความว่าเจ้าสิ่งนั้นมันอยู่ในบ้านของคุณเรียบร้อยแล้วในระหว่างนี้คุณอาจจะเริ่มเห็นสิ่งแปลกๆที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่ไร้ผิวหนังจนเห็นเนื้อแดงสดคลานสี่ขาผ่านหางตาของคุณไปอย่างรวดเร็วมันกำลังหยอกล้อกับคุณอยู่ในกรณีแบบนี้เราขอแนะนำให้คุณรีบหยิบเกลือมาวาดเป็นวงกลมขนาดใหญ่แล้วคุณก็เข้าไปอยู่ข้างในนั้นระวังอย่าให้วงกลมมีช่องว่างไม่ต้องห่วงเจ้าสิ่งนี้จะทำอันตรายกับคุณไม่ได้ตราบที่คุณอยู่ในวงกลมที่สร้างด้วยเกลือนั้นจนถึงเช้ามันจะกลับไปที่ศาลเจ้าเองอย่าเข้าไปหลบในห้องพระพระท่านช่วยคุณจากสิ่งนี้ไม่ได้หรอกพอถึงตอนเช้าเราขอแนะนำให้คุณรีบนำอาหารไปถวายที่ศาลเจ้านั้นทันทีไม่เช่นนั้นมันอาจจะกลับมาทวงอาหารจากคุณอีกในคืนต่อๆไปก็ได้กฎข้อที่ห้าป่ากล้วยหลังหมู่บ้านนั้นห้ามไม่ให้คุณเข้าไปในนั้นเป็นอันขาดถึงเราจะมีรั้วกั้นเอาไว้แล้วแต่ในกรณีที่คุณเผลอเข้าไปในป่ากล้วยนั้นแล้วสิ่งเดียวที่เราจะแนะนำคุณได้ก็คืออย่าพูดคุยกับใครก็ตามที่คุณเจอในป่ากล้วยนั้นถ้าโชคดีพอจะเห็นแสงสว่างลอยอยู่ในป่าตามแสงนั้นไปมันจะพาคุณออกจากป่ากล้วยสู่บริเวณหมู่บ้านได้แต่รักษาระยะห่างระหว่างแสงไฟกับตัวคุณไว้และต้องเงียบที่สุดอย่าให้เจ้าแสงไฟนั้นรู้ตัวไม่อย่างนั้นแล้วก็คุณอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของคนที่เฝ้าป่ากล้วยอยู่ก็เป็นได้กฎข้อที่หก ในระหว่างวันมีโอกาสที่ประตูบ้านของคุณบานใดบานหนึ่งจะพาคุณไปยังสถานที่หนึ่งที่ซึ่งดูเหมือนโลกของเราทุกประการเพียงแต่ทุกอย่างนั้นดูกลับด้านไปหมดและในท้องฟ้าจะถูกแทนที่ด้วยสีแดงอากาศจะเย็นและเงียบเป็นอย่างมากคุณจะไม่ได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิตใดๆในนั้นเลยถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็รีบปิดประตูเอาไว้ มีเวลาไม่มากก่อนที่เสียงและความอบอุ่นจากโลกของเราจะดึงดูดตัวอะไรก็ตามที่อยู่ในนั้นให้พุ่งเข้ามาหาคุณและออกมาสู่โลกของเราได้เราไม่อยากให้มีตัวอะไรแบบนั้นอาศัยอยู่ที่ซอยที่สิบสามหรอกนะหลังจากปิดประตูแล้วให้คุณนำเทปที่ทางเราจัดเตรียมไว้ให้ปิดทับประตูบานนั้นเป็นเครื่องหมายกากบาทซะเทเกลือไว้หน้าประตูด้วยถ้าทำได้ทำทุกอย่างที่ว่ามาให้เสร็จภายในหนึ่งนาทีอาจจะมีแรงสั่นสะเทือนเหมือนมีใครกระแทกอย่างแรงมาจากอีกด้านหนึ่งของประตูไม่ต้องกังวลถ้าหากคุณปิดประตูไปแล้วสิ่งนั้นก็ไม่มีทางเล็ดลอดเข้ามาในโลกของเราได้ข้อควรระวังอีกประการหนึ่งคือห้ามใช้ประตูบานนั้นไปอีกหนึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นแล้วประตูบานนั้นจะกลับเข้ามาใช้งานได้เหมือนปกติเองกฎข้อที่เจ็ด เวลาห้าทุ่มถึงห้าทุ่มสี่สิบห้าในเวลานี้คุณควรที่จะเตรียมตัวนอนได้แล้วถ้าคุณหลับในช่วงเวลานี้ได้คุณก็จะไม่ถูกรบกวนใดๆไปจนถึงเช้านั่นเป็นโชคดีของคุณแล้วล่ะกฎข้อที่แปดเวลาเที่ยงคืนตรงเป็นต้นไปถ้าคุณนอนไม่หลับเราขอแนะนำให้คุณอยู่แต่ภายในตัวบ้านปิดม่านล็อกกลอนประตูและหน้าต่างให้เรียบร้อยนี่จะเป็นช่วงเวลาที่เพื่อนบ้านพิเศษของคุณจะตื่นนอนเพื่อนบ้านเหล่านี้หลายตนมีลักษณะแตกต่างกันไปและพวกเขาอาจจะแวะมาทำความรู้จักกับคุณก็ได้หรือในกรณีที่โชคร้ายที่สุดถ้าพวกเขาหาช่องทางเข้ามาในบ้านของคุณได้แล้วล่ะก็ให้สังเกตว่าไฟหน้าบ้านทั้งหมดของคุณจะดับลงและแต่ละตนก็มีวิธีการทำความรู้จักในแบบของตัวเองตามที่เราได้รับรายงานมาก็มีดังนี้ มาไล่ลำอยู่ปลายเตียงด้วยท่าทางที่มนุษย์ไม่น่าจะทำได้หรือแม้กระทั่งยื่นมาเฉพาะคอยาวๆพร้อมกับมือเข้ามาทักทายจากทางหน้าต่างหรืออีกกรณีหนึ่งที่เราเคยเจอคือยืนหันหลังให้ที่มุมห้องก่อนจะค่อยๆหันมาเฉพาะคอแล้วส่งยิ้มให้ขอให้คุณจงใจเย็นในกรณีที่คุณนอนอยู่บนเตียงแล้วเห็นพวกเขาขอให้คุณหลีตามองไปที่พวกเขาอย่าให้คลาดสายตาแล้วแกล้งทำเป็นว่านอนหลับซะอย่าไปสนใจไม่ว่าพวกเขาจะพูดคุยหรือถามคำถามใดๆกับคุณหรือถ้าหากคุณไม่ได้อยู่ที่เตียงในขณะที่พบเห็นพวกเขาแล้วล่ะก็ขอให้คุณจ้องพวกเขาเอาไว้อย่าให้คลาดสายตาแล้วค่อยๆถอยไปที่ห้องพระที่เราจัดไว้ให้ในบ้านทุกหลังซะปิดประตูแล้วไม่ว่าจะได้ยินเสียงเคาะประตูหรือเสียงเรียกจากข้างนอกอย่าเปิดประตูเด็ดขาดในห้องนั้นพวกเขาจะตามคุณเข้ามาไม่ได้พอถึงเวลาตีสามตรงพวกเขาจะจากไปเองกฎข้อที่เก้าในช่วงระหว่างเวลาตีหนึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งถ้าคุณยังตื่นอยู่แล้วก็คุณก็อาจจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนแหลมสูงลอยมาตามลมไม่ต้องสนใจเสียงนั้นเขาแค่หิวเพราะกินอะไรผ่านปากเล็กๆเท่ารูเข็มนั้นไม่ได้ เขาไม่ทำอันตรายหรอกแต่ก็มีนิสัยเสียตรงชอบแอบดูคนอื่นๆผ่านทางหน้าต่างห้องนอนอยู่เหมือนกันกฎข้อที่สิบเวลาตีสามครึ่งในเวลานี้คุณจะได้ยินเสียงเหมือนขบวนแห่อะไรสักอย่างแววมาตามเสียงสายลมไฟถนนในหมู่บ้านจะเริ่มดับไล่มาจากทางป่ากล้วยหลังหมู่บ้านไปจนถึงป้อมยามหน้าหมู่บ้านเรารู้ว่าเสียงดังของมันรบกวนคุณมากๆแต่อย่าเปิดม่านเพื่อมองเด็ดขาดไม่ว่าคุณจะอยากรู้อยากเห็นเพียงใดไม่นานเสียงขบวนแห่นั้นก็จะผ่านไปเองแต่ถ้าเสียงมาหยุดที่หน้าบ้านคุณแล้วล่ะก็นั่นก็หมายความว่าคืนนี้พวกเขาเลือกคุณแล้วกรณีแบบนี้เราขอให้คุณเข้าไปในห้องพระเหมือนกับข้อที่แปดแต่ที่เพิ่มเติมจากกฎข้อแปดนั้นก็คือให้คุณเข้าไปหลบใต้โต๊ะหมู่บูชาเข้าไปหลบข้างใต้นั้นให้ได้ภายในสามสิบวิที่เสียงขบวนนั้นหยุดลงเพราะพวกเขาที่มาในคราวนี้สามารถเข้ามาในห้องพระได้ทางที่ดีหลับตาและอย่าส่งเสียงเด็ดขาดไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรก็ตามหลบอยู่ใต้นั้นพวกเขาจะมองไม่เห็นคุณแต่พวกเขายังได้ยินเสียงคุณอยู่และทำให้แน่ใจด้วยว่าไม่มีส่วนใดในร่างกายของคุณยื่นออกไปพ้นเขตรอบโต๊ะหมู่บูชานั้นไม่อย่างนั้นพระท่านก็ช่วยปิดบังคุณไม่ได้อยู่ข้างใต้นั้นจนถึงเวลาตีสี่แล้วเสียงทุกอย่างจะเงียบลงไปเองแต่ถ้าหากพวกเขาพบคุณแล้วล่ะก็คุณอาจจะได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในขบวนแห่นั้นตลอดกาลเราทราบดีว่าสมาชิกในหมู่บ้านหลายๆท่านอาจจะอึดอัดใจกับข้อควรปฏิบัติและกฎระเบียบเหล่านี้ทางเราขออภัยอย่างยิ่งอย่างไรก็ตามขอย้ำอีกครั้งกฎเหล่านี้ทำขึ้นเพื่อความปลอดภัยทั้งชีวิตและสภาพจิตใจของตัวท่านเองดังนั้นขอย้ำให้ท่านปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสมาชิกทุกท่านจะใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านของเราต่อไปได้อย่างมีความสุขก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับมีข้อติชมยังไงก็รบกวนพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีบ๊ายบาย